ถ้าเกิดว่าคนไข้อะอยากทำอะไรแล้วแบบหมอไม่เห็นด้วยอะหมอจะตอบว่ายังไงมีหลายเคสแหละที่คนไข้ request มาในสิ่งที่หมอแบบ ทำหน้าอึ้งแล้วรู้เลยว่าหมอไม่เห็นด้วย สิ่งที่หมอจะทำก็คือสองประเด็น เป็นความต้องการของคนไข้จริงหรือเปล่า และมันเป็นไปได้ไหม มันมีทั้งสองอย่างนะทุกคน ถ้ามันเป็นความต้องการของคนไข้ แต่ว่ามันจะออกมาดูตลก ดูไม่สวย ดูไม่เข้ากัน ดูไม่ balance อย่างเงี้ย หมอจะพยายามอธิบายให้เข้าใจก่อนว่า you มันไม่สวยนะ อาจจะยกตัวอย่าง reference อื่น ๆ ที่สวยกว่ามาให้คนไข้ดู ถ้ายังโน้มน้าวไม่ได้อีก สิ่งที่หมอจะทำก็คือจับกระจกครับ อย่างนี้ แล้วหมอก็จะแบบอ่ะดูนะ ถ้าทำตามแบบที่ you เลือกนะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอาไหมเอาไหมแบบนี้เอาไหม <laughs> เห็นบ่อย และอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เนี่ยมาจากหนึ่งก็คือแบบอ่ะอยากทำจมูกยาวมาก แต่ว่าเนื้อคุณสั้นมากหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากจะทำตาแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นขึ้นมาจะเห็นเลือดออกมาตรงนี้เลยนะ เพราะว่าตาเป็นคนที่มีเส้นเลือดที่ปลายตาเยอะอะไรเงี้ยยกตัวอย่าง แล้วก็เคสแก้ เคสแก้เนี่ยก็จะเป็นเคสที่แบบทำดั่งใจไม่ค่อยได้หรอก มันก็จะได้แบบเท่าที่มันจะได้อะดังนั้นคุณหมอก็จะแจ้งก่อนเลย ถ้าเป็นเคสแก้ว่าเอออันนี้เป็นไปได้นะ อันนี้เป็นไปไม่ได้นะ อ้างอิงจากแบบกับสิ่งที่คนไข้ต้องการว่าเออเป็นไปได้ไหม แต่ทุกอย่างก็ based on ความเหมาะสมสมควร แล้วก็ข้อจำกัดของเนื้อหนังมังสาเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบที่มีลูกค้าถามมาค่ะว่า ถ้าหนูมีแบบไปแล้วหมอไม่เห็นด้วยหมอจะทำยังไงคะตามนี้เลยค่ะ